ต้นกำเนิดศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ อี พี แปด บ้านหันทิศไหนองศาดี ทิศไหนองศาร้าย สังเกตอย่างไร จากข้อมูลในศาสตร์ฮวงจุ้ยที่บอกว่า บ้านหันทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศของบ้านที่ส่งผลดีที่สุด โดยให้เหตุผลว่าเป็นทิศที่ลมพัดเข้าทางหน้าบ้านมากที่สุด แต่ในความเป็นจริง บ้านในทุกๆทิศที่หันไป ก็จะมีลมพัดเข้าทางหน้าบ้านได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและโครงสร้างตัวอาคารใกล้เคียง ที่ทำให้เกิดสภาวะลมหวน รวมทั้งทฤษฎีลมประจำถิ่นที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ที่ซินแสบางท่านไม่เคยศึกษาแล้วนำมาเขียนตำราให้ความรู้ว่าตลอดทั้งปีมีเพียงแค่สามทิศนี้เท่านั้นที่จะส่งผลที่ดี จึงทำให้หลายๆท่านจะเลือกซื้อบ้านที่หันไปทางทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นอันดับแรก โดยหารู้ไม่ว่าทั้งสามทิศนี้ ในฮวงจุ้ยยุคเก้า เป็นทิศที่มีพลังงานร้ายไหลเข้ามา สองในสามของทิศ หรือ สามสิบ องศาจากทั้งหมด สี่สิบห้า องศาของในแต่ละทิศที่ท่านเข้าใจว่าจะส่งผลดีที่สุด เรื่ององศาการไหลเข้าของพลังงานที่ผมนำเสนอด้วยศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุที่ผมมักจะพูดอยู่เสมอว่า พลังงานฮวงจุ้ยคือประจุไฟฟ้าในอากาศที่อยู่ภายนอกตัวบ้าน ไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลกเข้าสู่ภายในตัวอาคาร ผ่านประตูและหน้าต่างทุกๆบาน ที่จะส่งผลต่างกันในแต่ละองศาการไหลเข้าของพลังงาน ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นจากการทดลองและสังเกตความเปลี่ยนแปลงของพลังงานที่เกิดขึ้นในแต่ละองศาที่แตกต่างกัน ทั้งๆที่บ้านหันไปในทิศเดียวกัน ที่ผมทำการบันทึกมา ยี่สิบ กว่าปี จนเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริงก็คือ ประจุไฟฟ้าและความชื้นสัมผัสภายในอากาศ เกิดปฏิกิริยาประจุบวกหรือประจุลบไหลเข้าไปภายในตัวอาคารในองศาที่แตกต่างกัน จึงทำให้ผมสามารถหาคำตอบที่ผมสงสัยมาตลอดว่า ทำไมบ้านที่หันไปในทิศเดียวกัน จึงส่งผลที่แตกต่างกัน เพราะในหนึ่งทิศมีทั้งหมด สี่สิบห้า องศา การไหลเข้าของประจุไฟฟ้าในอากาศ จึงมีค่าพลังงานแตกต่างกันอยู่ทั้งหมด สี่สิบห้า รูปแบบในหนึ่งทิศ โดยผมได้ค้นพบวิธีการสังเกตว่า บ้านที่เปิดประตูหรือหน้าต่างรับลมที่นำพาประจุไฟฟ้าในอากาศเข้ามาภายในตัวบ้าน โดยไม่จำเป็นจะต้องสนใจว่ามาจากทิศไหน หรือบ้านหันไปทิศอะไร สามารถสังเกตได้ว่าเป็นพลังงานดีหรือพลังงานร้ายดังต่อไปนี้ บ้านที่เปิดรับพลังงานร้ายเข้ามาภายในบ้าน ถ้าเป็นพื้นที่ส่วนกลาง เช่น ห้องรับแขก ห้องรับประทานอาหาร ห้องครัว เครื่องใช้ไฟฟ้า ระบบประปา และของใช้ภายในบ้าน จะเสียอยู่เป็นประจำ สัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยอยู่เสมอ ทำให้รายได้ที่มีเข้ามาจะต้องหมดไปกับการซ่อมแซมของใช้ภายในบ้าน หรือการรักษา ถ้าพลังงานร้ายไหลเข้ามาในส่วนของห้องนอน จะส่งผลร้ายต่อสุขภาพ ธุรกิจ การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ของคู่รัก และมีแต่เรื่องโชคร้ายอยู่เสมอ ถ้าพลังงานที่ดีไหลเข้ามาในพื้นที่ส่วนกลางของตัวบ้าน จะไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าและของใช้ภายในบ้าน ในส่วนของห้องนอนเมื่อได้รับพลังงานที่ดี ก็จะส่งผลที่ดีต่อสุขภาพ ธุรกิจ การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ในครอบครัว และโชคลาภ ดังนั้น บ้านจะหันไปทางทิศไหนก็แล้วแต่ ก็จะมีค่าพลังงานที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับองศาการไหลเข้าของพลังงาน เพื่อให้เกิดความกระจ่าง ผมจึงได้ค้นคว้าข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับประจุในอากาศที่ไหลเข้ามาภายในบ้าน ในองศาที่มีความแตกต่างกัน แล้วทำให้เกิดประจุบวกหรือประจุลบได้อย่างไร การที่อากาศไหลเข้าบ้าน และทำให้เกิดประจุบวกหรือประจุลบ ได้รับอิทธิพลจากองศาของสนามแม่เหล็กโลก ซึ่งส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของไอออนในอากาศ กระแสลม และการเหนี่ยวนำไฟฟ้า องศาของสนามแม่เหล็กโลก มีผลต่อการไหลเข้าของอากาศ และการแยกประจุ กระแสลม และโครงสร้างบ้าน ก็ส่งผลต่อการสะสมประจุไฟฟ้าในบ้าน จากข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ ท่านจะเห็นได้ว่า องศาการไหลเข้าของพลังงานตามที่ศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุได้นำเสนอมาตลอด มีความสอดคล้องกับเรื่องของประจุที่ไหลเข้าบ้านตามหลักวิทยาศาสตร์ จึงเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริงก็คือ พลังงานในเชิงวิทยาศาสตร์ที่ไม่ใช่ความเชื่อที่ท่องจำกันมา ดังนั้นข้อมูลในศาสตร์ฮวงจุ้ยที่ท่านท่องจำมาตลอด ถ้าท่านเข้าใจในหลักของพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริง ท่านก็สามารถปรับพลังงานบ้านของท่านได้ทุกๆทิศ ให้ส่งผลดีขึ้นได้ เพราะในทุกๆทิศที่มีประตูและหน้าต่าง เปิดรับลมเข้าสู่ภายในตัวบ้าน ก็จะมีทั้งประจุบวกหรือพลังงานร้าย และประจุลบหรือพลังงานดี อยู่ในทุกๆทิศ ขึ้นอยู่กับองศาการไหลเข้าของอากาศ ถ้าด้านที่เป็นประจุบวกหรือพลังงานร้ายไหลเข้ามา ด้านตรงข้ามก็จะต้องเป็นประจุลบหรือพลังงานดีอยู่เสมอ ตามกฎของสนามแม่เหล็กโลก ที่ท่านจะต้องเปลี่ยนทิศทางการไหลเข้าของพลังงานไปฝั่งตรงข้าม ตามที่ผมได้เขียนบทความและทำคลิปสอนเรื่องการเปลี่ยนทางเข้าของพลังงานมาตลอด ถ้าท่านได้เชิญซินแสไปตรวจสอบฮวงจุ้ยบ้านของท่าน โดยไม่ได้ใช้เข็มทิศวัดองศาตัวอาคาร เพียงแค่ถือจานหล่อแก และบอกกับท่านว่า บ้านของท่านหันไปในทิศนี้เท่านั้น แต่ไม่ทราบว่าองศาเท่าไหร่ และไม่ได้นำองศาตัวอาคารมาคำนวณกับพื้นที่ของแปลนบ้าน นั่นแสดงว่าซินแสท่านนั้น ไม่ได้ใช้หลักของพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริง มาปรับฮวงจุ้ยบ้านของท่าน หรือถ้าท่านได้พบกับซินแสที่ถือจานหล่อแก และพูดแต่เรื่องที่ท่านไม่เข้าใจ เช่น บ้านองศานี้สิบโชคสิบบารมี ส่งผลให้ร่ำรวย บ้านองศานี้เป็นบ้านมังกรตัวผู้ หรือบ้านมังกรตัวเมีย ที่มีหัวมังกรอยู่ตรงนี้ มีท้องมังกรอยู่ในตำแหน่งนี้ ท่านก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่า ประจุบวกหรือประจุลบไม่ได้ทำปฏิกิริยากับคำว่าสิบโชคสิบบารมี หรือมังกรใดๆ เพราะสิ่งที่ซินแสบางท่านได้อ้างอิงขึ้นมา คือสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ แต่จะใช้คำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่เมื่อเราไม่เชื่อก็จะใช้คำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เป็นวิธีการนำเสนอข้อมูลในเชิงลบที่นำความกลัวและหลอกล่อด้วยความร่ำรวยมาครอบงำให้เกิดความเชื่อ โดยไม่มีบทพิสูจน์ใดๆในเชิงวิทยาศาสตร์ที่สามารถจับต้องได้ สรุปบ้านจะหันไปทิศทางใดๆ ไม่ใช่ตัวกำหนดว่าจะเป็นบ้านที่มีฮวงจุ้ยดีที่สุด เพราะบ้านในทุกๆทิศได้มีการไหลเข้าของประจุไฟฟ้าในอากาศทุกๆหลัง ที่มีความแตกต่างกันในเรื่ององศาการไหลเข้าของพลังงาน ที่ท่านสามารถสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และนำพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริงไปทดลองปรับเปลี่ยนทางไหลเข้าของพลังงานบ้านของท่านได้ด้วยตัวท่านเอง แล้วจะต้องเห็นผลที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน โดยไม่เสียเงินสักบาทครับ